สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับมื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ โครงสร้างก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคอยทยอยทยอยเอาเหล็กขึ้นเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โครงสร้างใหญ่แรงครับพี่น้องศรีสะเกษครับ นี่ครับ พี่น้อง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง นี่ครับ โครงสร้างก็คอยทยอยขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ช่างเพิ่นก็มาได้ทำงานครับ ช่างมาหลายครับมื้อนี้ เจ็ดคนพู้นครับพี่น้อง นี่ครับ สร้างโครงหลังคาศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง นี่ครับความคืบหน้า บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คอยทยอยโครงสร้างขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง นี่แหละครับแฟนคลับครับ นี่อาจเพิ่นสิตัดเหล็กเสียงดังแหน่นิดนึงครับพี่น้องช่างเพิ่นทำงานเนาะ ก็ต้องเข้าใจครับนิดนึง นี่แหละครับ นะครับ บรรยากาศหลังเมื่อวานฝนตกครับพี่น้องช่างมันก็เฮ็ดได้น้อยๆหนึ่งครับมื้อนี้ก็คือสิได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับความคืบหน้าครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง นี่แหละครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งถือว่าน้องประสบความสำเร็จครับ ได้สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ครับพ่อเอกแม่น้อยครับ นี่ครับ หลังจากน้องบ่อยู่ครับหลังจากน้องเพิ่นไปแสดงครับไปทัวร์แถวกรุงเทพครับตอนนี้ ผมก็ นาย ชาแนล ครับ หลานเฒ่าแก่นี่แหละครับมานำเฒ่าแก่มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันครับพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับผมก็สิมาเบิ่งงานกับ เฒ่าแก่ซุมื้อล่ะครับ พอดีผมเป็นหลานเพิ่นเนาะผมก็ต้อง มาเฮ็ดงานก็ต้องมาเบิ่งนำเพิ่นครับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้อง นี่แหละครับความคืบหน้า บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ แฟนคลับครับนี่ครับ FC ครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรอบๆบ้านครับพี่น้อง นี่แหละครับหลังฝนตกเมื่อวานพี่น้อง ฝนตกแรงอยู่ครับเมื่อวาน นี่แหละครับแฟนคลับครับนี่ บรรยากาศขึ้น โครงหลังคาครับโครงเหล็กพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศรอบๆพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกก็สิเย็นแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ นี่แหละครับแฟนคลับครับนี่ ช่างมันก็ทยอยเอาเหล็กขึ้นไปเชื่อมครับ นี่ครับช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ทำงานเร็วบ่ครับพี่น้อง นี่ครับคันฝนบ่ตกมานี่เร็วกว่านี้เด้อครับพี่น้อง ขึ้นโครงหลังคาแล้วก็ กระเบื้องหลังคามาก็สิได้มุงให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง ผมก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำ นี่ครับแฟนคลับครับ ช่างเพิ่นก็ทำงานครับ ทำงานไปเรื่อยๆครับ ถึงเวลาพักกินข้าวก็พักครับพี่น้อง ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเราครับ นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบนอกก่อนครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มาเบิ่งมุมหนึ่งครับ อีกมุมหนึ่งของบ้าน เดี๋ยวผมสิให้ไปเบิ่งมุมไกลๆเบิ่งครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบนอกครับ นี่ครับ คันขึ้นโครงหลังคาแล้วก็ โครงสร้างใหญ่แรงครับพี่น้อง นี่แหละครับ ช่างมันก็ทยอยเอาเหล็กขึ้นไปเชื่อมเรื่อยๆครับพี่น้อง อาจสิแล้วเร็วๆนี้แหละครับ โครงหลังคาบ่โดนดอกครับพี่น้อง คันฝนบ่ตกรำช่างก่อนครับพี่น้อง ช่างเราคันฝนตกอะ เพิ่นทำงานยากครับ แม้แต่สายไฟหลายครับพี่น้อง แนวตู้เชื่อมนำครับ มันก็ต้องใช้ไฟฟ้าครับ ถูกน้ำบ่ได้ครับพี่น้อง เกิดความเสียหายครับ นี่แหละครับ ช่างมันก็ได้ทำงานไปเรื่อยๆแหล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านเราครับพี่น้อง ช่างมาเจ็ดคนพู้นครับ ทยอยเชื่อมเหล็กไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ช่วยกันครับ เพื่ออีหล่าน้อยของ เอฟ ซี ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่างนำครับพี่น้อง เป็นอีหล่าน้อยของ เอฟ ซี ครับ น้องอุ๋งอิ๋ง หลังจากน้องบ่อยู่ผมก็ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่แหละครับ ช่างมัน เชื่อมเหล็กครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ หลังฝนตก นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง บ้านอีหล่าเราครับ เอฟ ซี ครับนี่ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ โครงสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง โครงสร้างใหญ่ครับ บ้านอีหลาน้อยครับ นี่ครับ ข้าวพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เขียวงามครับพี่น้อง หลังฝนตกมาใส่แล้วเปิดน้ำครับ เปิดน้ำแผงโซลาร์เซลล์ใส่นำครับ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เปิดครับพี่น้อง เพิ่นปิดไว้ มื้อวานฝนตกครับ นี่ล่ะครับ ช่างเพิ่นขึ้นโครงเหล็กพี่น้อง บรรยากาศขึ้นโครงเหล็กครับ นี่ ทยอยเชื่อมเหล็กแล้วพี่น้อง บ้านอีหลาน้อยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้าไปเบิ่งหน้าบ้านครับ เบิ่งใกล้ใกล้ อาจจะเสียงดังแหน่นิดนึงครับพี่น้อง เพราะว่าช่างเพิ่นทำงานเนาะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับ ช่างมันก็ได้ตัดเหล็กครับ อาจสิเสียงดังแหน่นิดนึงเด้อครับ นี่ครับ แฟนคลับครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีความคืบหน้าไปหลายครับพี่น้อง นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ระยะ นี่ครับ ช่างมันก็ทยอยเชื่อมเหล็กแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ทยอยเชื่อมเหล็ก อัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ นี่แหละครับ ก่อนไปทำงานผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนครับ นี่แหละครับ อัปเดตให้ FC ได้เบิ่งก่อนครับพี่น้อง บ้านอีหลาน้อยครับ อืม ถือว่าน้องประสบความสำเร็จครับ ในหน้าที่การงานครับพี่น้อง ได้สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ครับ นี่ครับ ฝากกดไลก์กดแชร์นาย ชาแนล นะครับ หลานเฒ่าแก่ครับพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่างนำครับ คลิปนี้ผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ก็อาจสิไปทำงานต่อแล้วครับ ไปเบิ่งงานทางอื่นหลังอื่นนำครับ บ่แม่นแต่อีหลัง อีหล่าน้อยผู้เดียวครับพี่น้อง ก็ไปเบิ่งงานทางอื่นนำครับ ลูกค้าก็ท่าหลายครับพี่น้อง คลิปนี้ อ่า นาย ชาแนล ครับ สิลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ